ครับ สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ดรวราวุฒิครูส่งครับ ปัจจุบันผมเป็นพนักงานพิเศษของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สังกัดคณะอุตสาหกรรมอาหาร สาขาเทคโนโลยีการหมักครับ บังเอิญคำว่า cider เนี่ยอย่างที่ผมเรียนตอนแรกคือคำว่า cider นี่คือเปรียบแล้วเหมือนกับคำว่าไวน์แต่คนไทยเนี่ยไปคุ้นเคยกับคำว่า cider ฉะนั้นคำว่า Apple Cider Vinegar จริงๆ ก็คือน้ำส้มสายชูจาก ตัวผลิตภัณฑ์ Apple ซึ่งหมักไปเป็นไวน์แต่ไวน์ในนั้นในกรณีของ Apple เรียกว่า cider นี่คือที่มาของคำนี้นะครับงั้นผู้บริโภคส่วนใหญ่คุ้นเคยกับคำว่า cider ฉะนั้นในผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ก็จะมักจะเรียกว่า cider เช่นถ้าเราบอกว่าตัวแรกตรงนี้ก็อาจจะเป็น Rice Cider Vinegar ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูหมักจากข้าวนะครับจะเรียกเป็น Rice Cider Vinegar ก็ได้หรือจะเรียกเป็น Rice Vinegar ก็ได้ก็คือน้ำส้มสายชูจากข้าวนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งส่วนในขณะเดียวกันด้านนี้ก็จะเป็นน้ำส้มสายชูจากมะเขือเทศก็จะเป็น Tomato Cider Vinegar ก็ได้ถ้าจะเรียกในลักษณะแบบนั้นนะครับก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งใน ข้าวที่เราเอาข้าวที่มีแร่ธาตุเหล็กสูงนะครับเราก็ทำเป็นลักษณะของข้าวประเภทที่เราเรียกว่าข้าวไร่นะครับงั้นเราก็เป็น Upland Rice Vinegar หรือ Upland Rice Cider Vinegar ก็ได้อันนี้อยู่ที่ที่วิธีการเรียกชื่อแต่ทุกอย่างตรงนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยคือผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูหมักนะครับหรือจะเรียกว่า cider vinegar ก็ได้คุณค่าของน้ำส้มสายชูหมักอยู่ที่คุณค่าของวัตถุดิบที่เราเลือกใช้ Vinegar cider จริงๆก็คือน้ำส้มสายชูชนิดหนึ่งนะครับแต่เป็นน้ำส้มสายชูหมักนะครับคำว่าน้ำส้มสายชูหมักหมายความว่ามันจะมีกระบวนการที่ที่เอาวัตถุดิบนะครับเช่นอาจจะเป็นแอปเปิลหรือจะอาจจะเป็นผลไม้ชนิดอื่นที่มีความหวานเอามาหมักด้วยเชื้อยีสต์ได้เป็นแอลกอฮอล์ซึ่งเราเรียกว่าไวน์นะครับนั่นนั่นคือขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองก็คือเอาไวน์เนี่ยนะครับมาหมักด้วยแบคทีเรียอะซิติกในสภาพที่ต้องให้อากาศนะครับก็จะได้กรดอะซิติกออกมากรดอะซิติกนี้นะครับคือตัวตัวที่มีคุณค่าในน้ำส้มสายชู นะครับงั้นคำว่า cider vinegar ตรงนี้ก็คือน้ำส้มสายชูหมักซึ่งมีทั้งสองกระบวนการแตกต่างจากกรณีของน้ำส้มสายชูกลั่นซึ่งอันนั้นจะไม่มีขั้นตอนของการหมักไวน์นะครับจะเอามาเอาไอ้ไอ้แอลกอฮอล์ซื้อมาเลยนะครับแล้วก็มาปรุง สูตรอาหารแล้วก็หมักด้วยแบคทีเรียอะซิติกนะครับในสภาพที่มีอากาศนะครับน้ำส้มสายชูกลั่นนั้นก็จะใสไม่มีสีนะครับกลิ่นจะแรงนะครับฉะนั้นเมื่อย้อนกลับมาที่ cider vinegar ก็คือคุณค่าโภชนาการก็จะมาจากตัววัตถุดิบที่เลือกใช้นะครับซึ่งทำให้เกิดความแตกต่างของ vinegar แต่แต่ละชนิดคือน้ำส้มสายชูหมักแต่ละชนิดครับ ในเนื้อแท้จริงๆมีการศึกษาเชิงที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน การเปลี่ยนแปลงในร่างกายนะครับเพราะถ้าเรามองในเชิงวิทยาศาสตร์จริงๆเนี่ยกรดอะซิติกที่เป็นเป็นผลิตภัณฑ์หลักในน้ำส้มสายชูหมักเนี่ยนะครับเป็นกรดชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นในกระบวนการในร่างกายของคนอยู่แล้วนะครับฉะนั้นการที่เราบริโภคเหล่านี้พร้อมมีกรดอะซิติกตัวนี้เข้าไปพร้อมกับมีแร่ธาตุต่างๆวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุอะไรจากวัตถุดิบเข้าไปมันก็จะเสริมสุขภาพได้ในในมุมหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องบริโภคแบบต่อเนื่องนะครับมีการศึกษาว่ามีผลดีกับกิจกรรมภายในเราเรียกเมตาบอลิซึมนะครับตัวนี้จะมีคุณค่าที่ทำให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงในสภาพที่เป็นบวกครับ เราทำงานวิจัยตัวเริ่มต้นของเราก็คือเราใช้น้ำลวกข้าวโพดฝักอ่อนมาทำเป็นวัตถุดิบนะครับจากโรงงานมาทำก็ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมาก็เรียกว่า Corn Cider Vinegar นะครับหลังจากนั้นก็จะมีความหลากหลายตรงนี้มาเราทำการวิจัยแบบนี้ในช่วงแรกอยู่ แปด ปีก่อนที่เราจะได้โน้ตฮาวเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับมีการออกแบบถังหมักนะครับที่ใช้ในเชิงอุตสาหกรรมนะครับมีกรณีของการคัดเลือกเชื้อและและปรับสภาพเชื้อแบคทีเรียอะซิติกให้มีความทนทานกรดนะครับเขาสามารถทนกรดที่สูงได้การที่เขาทนกรดที่สูงก็สามารถจะทำให้เราสามารถผลิตตัวน้ำส้มสายชูในกลุ่มของ cider vinegar นี้ให้ได้ปริมาณกรดที่สูงตามไปด้วยนะครับมันเหมือนธรรมชาติคนนะครับก็คือว่า เราเราฝึกเขาด้วยความทนทานให้เกิดความแข็งแกร่งเกิดขึ้นเชื้อก็เช่นเดียวกันเราก็ไปฝึกให้เขา แข็งแกร่งขึ้นมาด้วยในเวลาเดียวกันฉะนั้นเราเอาความรู้สองด้านทางด้านไอ้ตัวถังหมักที่เราพัฒนาขึ้นสำหรับเชื้อตัวนี้แล้วเราก็เอาเชื้อตัวนี้กลับมาย้อนกลับไปในถังหมักมันก็จะเกิดการผลิตที่สามารถผลิตกรดได้อย่างต่ำคือ แปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาสั้นๆปัจจุบันก็ทำได้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเวลาสั้นๆนะครับซึ่งอันนี้คือโน้ตฮาวที่เราได้จากการศึกษาร่วมประมาณ แปดถึงสิบ ปีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพจ ขายอย่างไรให้รวยโคตร by KMITL